ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเกี่ยวกับนะ เอาละ นี่นะครับ เลือกอะไรดีเอ่ย ศัตรูเลือก กดแล้วไม่ไปอ่ะ โอ้ย มาละ มองเห็นไหม เอาตัวไหนดีเอ่ย ไม่ซื้อไม่ขายเก็บไว้ โอ้มีการซื้อเนี่ย มีการซ่อม โอ้ได้แล้วเหรียญหนึ่งห้าพันบาทห้าพันเหรียญ เอาละ go battle เอาละ fighting อืม อืม ล็อก ล็อก ล็อกไว้ ล็อกไว้ พลังน้อย ไม่โดน อืม โดน โอเคชนะนะครับรอบนี้ เออ เกมนี้ก็มันดีเหมือนกันนะครับ Iron Kill หุ่นยนต์ฆ่ากัน ต้องต่อเน็ตนะครับเกมนี้ เอาละ โฆษณาอีกแล้ว ผมว่าแล้วเรามาให้ต่อเน็ตเพราะว่าอย่างนี้นะครับ อ้าว ได้พลังมาแล้ว อ้าว ด่านต่อไป โอเค อัปเกรด อัปเกรดอะไรเนี่ย เอาอะไรดี เอาแพทอ่ะ อัปเกรด ซี พี ยู เราอัพยังไงเนี่ย ฟูลโอ้ ติดลบอ่ะ เอาบางส่วนแล้วกัน โอ้โหต้องมีการ เอ่อยี่ยี่ห้าวิสามสิบวิในการอัปเดตนะครับอะไรไม่รู้แก ถ้ากดแพทนั้นโอเคผ่านเลย แพทหนึ่งอัน อัปเกรด โอเคได้เลเวลสาม แล้วตัวเนี้ย อัปเกรด อ่า อัปเกรด ไม่รู้มันกี่มีกี่เลเวลนะ อืม อัปเกรดมันต้องใช้ทั้งเหรียญทั้งก็ทั้งทั้งเพชร อืม ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ ห้า <coughs> เอาอีก ห้าแล้ว โอเค ไอ้ฝั่งนี้ยังเอาไปยัง มันสตออะไรเนี่ย เอาขอตัวนี้แล้วกัน ฟูลทั้งหมดเหรอ Enter Shop ไม่พอนะครับ เอาไปเอาทีละอันแล้วกัน อัปเกรด แพทหนึ่ง อัปเกรด แพทหนึ่ง stage สอง อัปเกรด stage สอง อืม สิบเจ็ด สิบเจ็ดแพทนะฮะ อือหือ เรามาดูเครื่องยนต์นะฮะ Turbo Charger เจ็ดแล้ว เพิ่มเลเวลที่เจ็ดนะครับตอนนี้ ก็เกมนี้นะเอ่อ ไอโรบอท คีสใครเอ่อแปลว่าการการฆ่าหุ่นยนต์ฆ่ากัน เอาละ เก้า ครบ แต่ยังขาดอยู่นะครับ ได้เลเวลที่ โอ้โห ขอดูนิดหน่อย คอมโพเซอร์ ใช้ด้วยเหรอ เอาละครับ เกมนี้จะมันเหมือนกันนะครับผมว่า install อะไรเนี่ย อัปเกรด อ๋อ อัปเกรด โอ้ เลเวลเก้าแล้ว ความแข็งแกร่งของผมนะครับ เอาละ อัปเกรด สิบแล้ว เอาละครับ ครบหมดแล้ว อ่า เหลือนี้เขายังไม่ ยังไม่ได้ เอาละ นี่นะครับ อะไรล่ะ ทำสายเย็นกันหน่อย
มีใครเจอบ้างไหม
อ้าวฝากหน่อย ทำตาเย็นยังนะทำตาคาย <laughs> เดี๋ยว ขอบคุณครับ เอาละครับเดี๋ยวมาถึง เอาละอัปเดต เออเชื่อมแล้วเหรอ
ไอ้พุทธประเทศเดียว
เออ อัพแพทไปเลย ตรงนับจังเลยนะ ใช่เก่านำท่วมไอ้ ไอ้เส้นเก่าสงขลาหาดใหญ่ เอาละครับมาถึงเนี่ย
เออใกล้ร้านตรงนั้นนะ
ช่วงหาดใหญ่หรอ
ใกล้ร้านนั้นเด็ก
อืม
เดี๋ยวตาเขาวันอย่างแรกเลย เดี๋ยวตาเขาวันหนักมันครั้งอยู่ตรงนั้นเยอะไปอ่ะ
อืม
ที่จะคน วิ่งได้นิดเดียวนี่วิ่งได้เกรดเพลงนึงวิ่งไม่ได้หนำตัว
นี่นะครับมาต่อเลยเป็นไงบ้างเกมเอา เอามาเจอตัวอะไรเนี่ย ไฟเตอร์ อ่ะบุกแล้วนะครับ Iron Kill เอาไปครับ อืมอืม โอ้โห คอมโบ อืม พลังเราเยอะนะครับ เกมนี้ โห สะใจอ่ะ เอานะ ต่อไป ต้องต่อสัญญาณเน็ตเอาอีกแล้วครับ โฆษณาอีกแล้ว หรือว่าค้าง อืม โห ทีเดียวเจ๋งนะเนี่ย ไฟเตอร์ Iron Kill เอาไป อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวผมตัวใหญ่นะ อืม อืม บล็อกไว้ บล็อกไว้ บล็อกไว้ไหวนะ อ่ะแล้วด้วย โหย ชนะอีกแล้ว อ่ะ รอการโหลดนะครับ เอาละ โอ้โห ได้เหรียญหนึ่งพันเหรียญนะครับ เอาด่านต่อไป อ้าว โฆษณาอีกแล้ว หยุดก่อน อ้าว ต่อไป เจออะไรเนี่ย มีการจัดการระบบ Security การป้องกันการปลอดภัยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละ เช็คเอาท์ได้เลย จะซื้อไม่ซื้อเนี่ย ซื้อไหม เอาลองซื้อเลย โอ้เพิ่มเวลามาเยอะเลยนะ เลือกตัวนี้ป่ะ ลองเลือกดูก็ได้ เอาเลือก เอาละ อ้าว มันมีง่ายยากนะครับ เอาละ Iron Kill เอาละ เฮ้ย ปัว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 อืมโกโบ โดน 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 ขึ้นมา อืม ล็อก ล็อก โอ้โห โดนเองนะ อืม โอ้ยมันไม่สตอมออกมา โอ้ยมันโดนแล้วเราโดนแล้วเนี่ย บล็อกท่าไม่ได้เลย โดนเรามั่งอ่ะ ดื่มอืมอืม พัว ล็อกไว้ โดน ป้องกัน เลเยอร์ไว้ โอ้โหสีกันนะ เกมโอเวอร์ ชนะ น่าไปใช้ตัวเก่านะครับ มันจะมีการอัปเดตอยู่ เอาละ โอ้ได้สองดาว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนตัวดีกว่าผมว่าเนี่ย ไปที่บ้าน เปลี่ยนตัวเอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โหตัวนี้ก็มีการ จะสร้าง เก้าหมื่น นะครับ อินเทนก็ประมาณสัก ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้ก่อนเลือกตัวนี้ก่อน เอาละไปต่อเลย อ๋อ ซี พี ยู เยอะแยะไม่เป็นไร แบ็กไป อ่ะ ไปแผนที่ เจอหัวหน้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่กี่ด่านละ โอ้มันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ นี่หกสิบละ หกสิบด่าน ต้องต่อสู้กัน นี่แค่ด่านที่ห้านะครับ โอ้ เอาละครับ รัวรัวรัวเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยอ่าบล็อก ล็อกก็ไม่ทันนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ขึ้นมาดี อ๋อหรือว่าเขาเขาโทรไปแล้ว
พอมาเร็ว
อยู่ศาลาหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกัน บล็อก อืม บล็อก
ดูห้องทำไมอ่ะมาดูในห้องดู
บล็อก โดนโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดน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 โอเค เยี่ยมเลยนะครับตอนนี้เกมนี้ ชนะ Iron Kill กิล กิล เอาละไปต่อ เออละ แล้วกดโฆษณาเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วก็มันจะให้เรา เก็บได้เยอะนะครับแต่เราไม่กดนะครับเลือกดูดิโอ้ ได้สองเหรียญสองแพท อ่าคุณไม่สามารถสร้างได้นะครับคุณจะต้อง มีการ support ออกไป โอเค โอ้ได้ percussion อีก สองพัน นี่อะไรเนี่ยนักฆ่า นักฆ่านะครับ โอ้โห เราสามารถที่จะมา battle ฝั่งฝั่งนี้ได้นะฝั่งด้านซ้ายขวาได้ อ่ะเราเดินหน้าต่อไปนะครับ อืม รัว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  อืมโอ้ยโดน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  เอ้ยหยุดบล็อกบ้างโอ้ยเดี๋ยวบล็อก โอ้ชนะเลย ก็ต้องอัปเกรดด้วยนะครับ